นี่อยู่ตรงนี้ เออ เห็นยัง นี่รูปพี่ขวัญนั่งตรงนี้นะ น่ารัก ยิ้มไม่รักก็ยิ้มน่ารักเนาะ น่ารักเนาะ บอกว่าพี่ฟ้านี่พี่ขวัญนั่งตรงนี้เมื่อกี้จีไปเขาก็บอกเออเลือก โอ้จริงอะเราเหนือเส้นนะ ก็กลัวว่าเราไม่ได้ซื้อบัตรเมื่อกี้เขาวิ่งมาเลยก็นึกว่าแฟนคลับไม่ได้ซื้อบัตร VIP ก็วิ่งมา อิงฟ้าไปไหน เอาอิงฟ้านั่งนู่นเหรอ ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ยังเห็นอยู่ดี ยังเห็นอยู่ดี ไม่เป็นไรเราเรียกก็ได้ไง เฮ้ยแต่ตรงนั้นเนี่ยดีเลยนะพื้นที่ตรงนั้นเนาะ ที่เราอะ มีคนนั่งไหมไปดูดิ
ก็คนนั้น
ไม่หมายถึงแฟนคลับอะ นั่นของ MGI อันนี้ MGT อะไรอย่างงงกันต้องตอนนี้คืออะไร เออ เฮ้ยแต่ตรงนั้นที่จริงที่สวยเลยเนาะ เราไม่รู้ไง ไปดูที่ดิ ไม่เอานั่งนี้แหละเดี๋ยวอิงฟ้าก็หันมา เดี๋ยวเราเล่นเราเรียกเอง ไม่มีที่อ่ะ อยากนั่งที่พี่ซันอ่ะตรงนั้น ได้ปะ
จริงๆเราต้องการเก้าอี้
ที่จริงเราน่าจะนี่ไว้ก่อนนะ
เป็นไง ไม่เป็นไรปล่อยใจจอยๆตกลงกันแล้ว
ไม่ตอนแรกพี่ขวัญจองที่พี่มีกับพี่ซันตรงนั้นแล้วลูกก็นั่งตรงนี้ ลูกก็นั่งตรงนี้ตรงนี้มันเอียงกว่าเพราะตรงนั้นเสียเลยพี่มีกับพี่ซันไปนั่งที่จริงตรงนั้นเรานั่งได้4 คน เสียดายเลยอะที่จริงตรงนั้นนั่งข้างหน้าลูกเลย ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ช่วยเห็นไม่เป็นไรทุกคน
ยิ่งกว่าจองเลย
ที่จริงเรานั่งที่พี่มีกับพี่ซันตรงเนี้ยแล้วมันตรงกับแถวน้องพอดีเลย แต่ว่า VIP อะคนซื้อน้อยแฟนคลับมีไม่ถึง10 คนมั้ง ส่วนมากก็จะซื้อราคา ไม่เท่าไหร่ น้องชาไม่ได้มาทุกคนงานนี้ไม่ได้งานคู่นะงานนี้มีแค่พี่ฟ้าเป็นกรรมการ ก็ใช้แท็กอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรตรงนี้ก็มองเห็นแหละเอา เฮ้ยโทรศัพท์ก็สวยนะวันนี้ แหมแล้วทำไมจิ้มตัวโทรศัพท์มันอย่างนั้นเนี่ยนะ เอา แล้วจิ้มอะไรขนาดนั้น เห็นพี่ฟ้าพูดว่า4 ทุ่มจ้า แต่ว่าไม่รู้4 ทุ่มจริงหรือเปล่า4 ทุ่มมีจริงหรือเปล่า อันนี้ขวัญบอกทุกคนไม่ได้ งานส่วนมากงานพี่เกณฑ์มันก็จะแบบ
หายงอนละ หายงอน
เอาแว่นไหมคะ แฟนคลับก็ได้ด้วย จิ้มเหมือน อันนั้นนะไม่ได้บูจี้ลูกนะ สายทางยาวเอ้ยแฟนคลับขอถ่ายรูปแน่ แต่ไม่เอาตรงองศาตรงนี้ดีกว่าเพราะตรงนั้นมันมุมข้าง
ใช่
มันใกล้ก็จริงแต่ว่ามันไม่เต็มหน้าเพราะเขาจะนั่งมาฝั่งนี้
ขอต่อละ
อ๋อนั่งข้างพีดี เอาลีเอ็กพี่นัทเหรอ พี่ฟ้าลีเหรอ
ใช่ อันนี้คือหายงอนเลย
หายงอนยัง
หายละเร็วหายเร็วไปเร็ว
หายเลย มึงกูการเอางอนอิงฟ้ากูไม่เข้าใจว่างอนเพื่ออะไรกันวะ เมื่อวานไงงอนลูกกับวันนี้บอกว่าดีนะ มึงงอนไงเอางอนกันได้จริงๆนี่
50%รออีก50%ต้องตอบ
คลิปลูกเยอะมากอ่ะไม่รู้อันไหนดี ช่วงนี้ไม่เห็นพี่พีในไลฟ์แม่เลยงานยุ่งเหรอ ไม่เห็นพี่พีเลย ทุกคนรู้ได้ไงไม่เห็นพี่พีเลยอ่ะ พี่พียังให้ food support กองทัพ1 คันเลยนะ 9,000 บาท หมายถึงนี่เห็นหมายถึงยังไงไม่ support หรือว่าไงอ่ะ เดี๋ยวก็จะมีลาบูบูฝากลูกด้วยนะวันที่17หมายถึงไม่เห็นพี่พีหมายถึงว่าเขาไม่ได้ support หรือยังไง
เขาถ่ายรูปสวยนะ
วันนั้นเขาก็เข้ามาดูไลฟ์นะแต่ว่าเขาไม่ได้คอมเมนต์นะเขาก็โอนให้บ้านคู่ 7,000 อ่ะแล้วก็ทักมาหลังไมค์ว่าเห็นแม่นั่ง donate กันสงสารอยากให้แม่ไปพักวันนั้นก็ donate มา 7,000 นะแต่เขาไม่ได้เข้ามาพิมพ์อะไรอ่ะ ก็วันนั้นเหมือนกันก็ตกใจเอาอยู่ๆพี่พีโอนมาให้ทั้งๆที่แบบพี่พีอ๋อแล้วพี่พีเข้ามาดูไลฟ์เมื่อไหร่อ่ะนี่บอกว่าไม่เห็นเลยนะ เขานั้นก็มาช่วยปิดบ้านคู่ให้อยู่พี่พีน่ารักมาก วันนั้นก็โนเนียมา 7,000 พี่ขวัญตกใจเลยแล้วเนี่ย food support ก็ได้จากเขาเหมือนกัน ได้มา ก็ได้จากเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมีอะไร บอกเขานะ ใช่วันนี้ลูกหล่อเนาะ Beautiful แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอพี่ฟ้าอะไรบ้างนะไม่เห็นมีอะไรเลย พี่ฟ้าลูกบูธเนี่ยพี่ฟ้าเป็น กรรมการจ้ะวันนี้ สวยเท่เอ้ยยิ้มยิ้ม ยิ้มอะไรเขาวะ ยิ้มอะไรอ่ะน่าจะเงาแหละไม่มีใคร
หนึ่งค่ะ
หล่อคนหล่อแห่งอุบลจ้า
จะมีการตัดเข้าไลฟ์
แม่ไปเข้าเลยไปแล้วพี่ขวัญไปแล้วฝากไลฟ์ไว้ก่อนนี่ เห็นไหมทุกคนพี่ฟ้านั่งนู่นเนาะ พี่ขวัญไปเข้าห้องน้ำค่ะ ช่วงนี้แฟนสวยค่ะพี่ฟ้าเลยหล่อทุกวันแน่นอนถูกต้อง วันนี้ลูกสวยเท่ คนหล่อ พี่ฟ้าสวยมากแฟนเขาสวยอะเขาก็ต้องหล่อดิช่วงนี้แฟนสวยมาก หนูยอมพี่ฟ้าจริงๆงานยุ่งแค่ไหนก็ทำได้ งานอะไรคะงานมิสแกรนด์อุบล กับ เพชรบูรณ์ค่ะ พี่นัทหายงอนยังหายงอน50%เหลืออีก50%ไว้ก่อน แฟนพี่ฟ้าชื่ออะไรอันนี้ไม่กล้าพูดเหมือนกันนะจะโดน แฟนพี่ฟ้า น้องชาสวยมาก อยากให้คนแซวพี่ฟ้าจังเลยแต่นี่ไม่กล้าแซว ลูกชายพี่ขวัญหล่อ พี่ชาไม่มาค่ะ น้องชาไปมิสแกรนด์ชัยภูมิ ไม่เห็นนะ ซูมได้แค่นี้อะ ทำไมถึงไม่กล้าคะ ไม่กล้าน่ะกลัวโดนมองแรง ให้พี่ขวัญแซวคนเดียวพอ
เสียเงินเขา
ช่วงนี้เขาอารมณ์ดีแซวน่าจะยิ้มแก้มขีดเดี๋ยวรอให้พี่ขวัญแซว ตัวนำบอสจะไม่กล้าแซวเลย พี่ขวัญกล้าหรือเปล่าเอาอะไรมาไม่กล้านั่นแม่เขา แม่ต้องแซวลูกชายได้อยู่แล้ว ดูดอก เออเอา present ดอก พี่ฟ้าน่าจะคุยกับแฟนคลับฝั่งโน้นค่ะอิงอิงค้างที่อุบลเหรอคะใช่ค่ะพี่ฟ้ากลับพรุ่งนี้ แม่นี่กุหลาบ อ๋อแม่กุหลาบอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ไหนอะ พี่ขวัญ พี่ขวัญไปเข้าห้องน้ำค่ะ น้องชาไป มิสแกรนด์ชัยภูมินะ พรุ่งนี้พี่ฟ้ามีงานพรุ่งนี้ในตารางไม่เห็นมีนะคะแต่ไม่รู้ยังไงดูตามตารางได้เลย มาแล้วมาแล้วพี่ขวัญมาแล้ว และเขาขิงฉาก love scene ตลอด โอเคเลยเปิดไฟนอน น่าจะไม่ได้นอน นี่ไงพี่ขวัญมาแล้วเนี่ย สงขลาอิงลอดใช่ค่ะ มีอิงลอดพัชชาสแน็ค อิงลอดไปสงขลาใช่ค่ะ ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมันได้มุมข้างอะไรวะ
มันเป็นมุมข้าง
แต่มุมนี้มันได้เต็มนะ
ตรงนี้มันได้มุม
ไปฉี่มา
เขานั่งนอก
ก็ยิ้มอะไรวะ ไม่ไปฉี่มาเมื่อกี้ ก็จะไปแล้ว เออนั่งเนี้ยเดี๋ยวไปไปมามาได้ไหม <laughs> ไปไปมามาได้ไหม ตัวแม่มาแล้วตัวแม่ตัวหม่ำปวดฉี่กินน้ำเก๊กฮวยไปก็แอบยิ้มอะไรวะ ลูกฉันมีอะไรไหม เขายิ้มอะไรอ่ะเขามีความสุขจัง โอเค เขาคุยกับใครวะ อย่าให้รู้นะว่า มีทำ ล็อกเล็กล็อกเล็ก ทำแบบล็อกเล็กล็อกเล็กล็อกเล็ก ยิ้มหวานเลยเชียว คุยกับแฟนแน่เลยหมายถึงแฟนคลับ แน่แน่เนี่ยเราอะไรขนาดนั้นตาอะไรขนาดนั้นเนาะ อ๋อจิ้มเหมือนเนี่ยนะ <laughs> มึงดูลูกกูดิจิ้มอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็ไหวป่ะเนี่ย <laughs> หมายถึงว่ากลัวไหวหรือเปล่าเอ็นลูกตัวเองเอ้าเอ้า เอ้า อืม อะไรอะนินทาไม่นินทาแต่ไม่เคยนินทาลูกทุกคนฉันไม่เคยนินทาลูกกูบอกตรงๆทุกคนก็รู้ว่าพี่ขวัญเคยนินทาลูกปะไม่มี ฉันไม่เคยดูนินทาลูก เอ้าบังตากล้องบังเอ้าเอ้าเอ้า เอ้าบังบังบัง แหมใครจะไปดินทา อืมอืมอืม เออก็ว่าหาว่าเรานินทาก็ไงก็ฉันบอกตรงๆว่าฉันไม่เคยนินทาศิลปินเว้ย ไม่เคย เราพูดถึงเขาในมุมน่ารักแค่นั้น คุยกับหมอ เออคุยกับแฟนแน่เลย ยายรู้นะคุยกับแฟนอยู่นะ สวัสดีค่ะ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  แต่สับเราก็ไกลอยู่ได้อยู่ งานเริ่มแล้วทุกคนส่งสัญญาณแล้ว <laughs> โอเค เออแป๊บนั่งไม่ได้ พีดีขอพีดีให้หน่อยนั่งได้ไหม ขอพีดีหน่อยอิงฟ้าใช่มึงใช้แล้วเป็นไรห่างแม่ไม่ได้นี่ใจกูนั่งตรงเนี้ยมึงก็เป็นไรวะนี่ให้ฉันนั่งตรงเนี้ย นั่งอยู่นั่นแหละ แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนกันบอกว่านั่งไม่ได้พี่ซันแย่งที่ตอนแรกพี่ขวัญไปจองตรงนั้นแล้วสี่ที่ที่พี่หมีเลยที่ซึ่งพี่ขวัญไม่รู้ว่าพี่ฟ้าจะนั่งตรงนี้ไงแล้วพี่ฟ้านั่งนี่ ถอนหายใจ <laughs> เป็นไรไม่รู้อึดอัดไม่กินข้าวอิ่มๆข้าวเหนียวกินส้มตำ กินหมูปิ้ง ติด เอาแต่ตรงๆว่าอิงฟ้าติดแฟนคลับหรือแฟนคลับติดอิงฟ้า เอาดีๆ เหงาเลยไม่มีใครเซลเขาอะทุกคนเวลาหน้างานอะมันมีแต่เอาตรงๆนะเวลาหน้างานส่วนมากจะเป็นพี่ขวัญนะชอบเซลเขาอะไม่ว่าจะอิงฟ้าหรือชาลอตอะส่วนมากอะยิ่งคู่ชอบเซลเนี่ยจะได้ยินเสียงพี่ขวัญอันดับแรก เขาคงเหงาเลยไม่มี น้อยอะน้อยมากที่ดูนับคนได้ที่แบบชอบเซลเขาหน้างานอะเสียงดังๆก็จะมีเรานี่แหละ
เรา บอกนางว่าเลือกรูปที่มันปกสวย
โอ้อย่าทำหยุดดีๆดิ อืม อืมอืม พี่ขวัญว่าชุดน่าจะแน่น เออมองตลอดแหละ น้องอิ่มอ่ะก็กินก่อนมา รูปท้องแน่นกินเยอะด้วยอ่ะเพราะว่าหิวน่าจะไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่กรุงเทพพี่ขวัญคิดว่าน่าจะไม่ได้กินมา กินเยอะไปหน่อยแน่น แล้วตอนแรกมันตรงนั้นมันมุมไม่ได้ใช่ปะ ก็เลยพี่ฟ้าไปนั่งตรงนี้ข้างก็เลยงงก็เลยไม่เป็นไรนั่งตรงนี้ก็มองเห็นอยู่ แค่ก็ได้เห็นแล้วก็ดีใจแล้ว เมื่อกี้ทีมงาน เรานั่งตรง VIP ทีมงานบอกว่าขยับเข้าไปอีกนิดนึงค่ะจะให้นางงามนั่งบอกซื้อบัตรนะคะ VIP นะ มันแถวแถว PD ก็มีแถวนางงามก็มีกู <laughs> นี่ซื้อบัตรนะคะ VVIP เหวี่ยงหมดไม่สนลูก พี่ฟ้าคุยกับใครเอ่ย ไม่รู้คุยกับใครน่าจะคุยกับแฟนคลับในทวิตเตอร์พี่ฟ้าชอบไปอยู่ในทวิตเตอร์ ก็มีความสุขแน่จิ้มเอาจิ้มพี่ฟ้าจิ้มโทรศัพท์เหมือนแม่ฉันเลยทุกคน ฟ้า เรียกเฉยๆ เรียกเฉยๆมันสะบัดหน้านี่นะ เป็นไรอะ อ๋อแฟนคลับอยู่ข้างหลัง inter fan ดีมากเลยอะ น่ารักมากพวกเรา จมูกมา เอาตรงๆมันก็ไม่ไกลหรอกเว้ยมันก็มองเห็นนะมองชัดนะถ้ามองได้เปล่าอะ
เรียกมาบ้าง
จองไหม เรียกพี่ฟ้าบ้างมีแกฉันเรียกแล้วเรียกพี่ฟ้าบ้าง
ดังเลยเหรอเรียกเลยเหรอ
เรียกเบาๆ มันก็ชัดแต่ทุกคนแต่มันคุยกับ งานเริ่ม 2 ทุ่ม เอ๊ะก็มารีเราเท่แล้วเนี่ยอยากให้พี่ฟ้าเซลเอ้ยพี่ขวัญเซล มัน เดี๋ยวก็เซลเฉพาะเวลางานไหมคะ น่ารักเนาะทุกคนเชื่อไหมว่าพี่ขวัญไม่เคยเบื่อพี่ฟ้าเลยทำไมเขาเหมือนเขาทำของใส่เราอะทุกคนหน้าเขาอะยิ่งได้เจอยิ่งรู้สึกว่าแบบ happy อะ เออมันไม่รู้สึกไม่เคยเบื่อหน้าพี่ฟ้าเลยขออย่างเดียวอย่าไปทำหน้าเพิ่มได้ไหมอย่าไปทุบหน้า <laughs> ชอบหน้าพี่ฟ้าแบบนี้เพราะเห็นแล้วรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มันไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะอะไรทุกคน ยิ่งเราเขายิ้มยิ่งหน้าเวลาเขายิ้มมันรู้สึกว่าแบบมันลงตัวไปหมดเลยอะหน้าเขาอะ แกเคยเป็นปะ จริงทุกคนเวลายิ่งถ้าได้เห็นนะตัวจริงๆอะทุกคนในรูปทุกคนอย่างนี้ถ้าเห็นตัวจริงอะทุกคนแบบแล้วหน้านิดเดียวแล้วปากนิดจมูกหน่อย คือเห็นแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่รู้จะพูดยังไงอะเออ
เราจะสร้างหอ
จริงทุกคนไม่เคยรู้สึกว่าเบื่อใคร
ตัวนี้
เออนางเลียดเนี่ยอาจจะเริ่มแล้ว
ตัวนี้ แล้วก็ปล่อยเช่า
ไม่รู้ว่าโดนทำของไหมไม่กล้าไปหาหมอ
ตั้ง
กลัวจะโดนบำบัด
ฟัน
จริงทุกคนบางทีเห็นนะอยากจะพุ่งแล้วแบบไปหยิกแก้มอะทุกคนมันเคี้ยวอะ มันเคี้ยวแก้มแบบน้อยๆแก้มป่องๆอะอยากไปหยิกอะบางทีอยากจะพุ่งไปแล้วไปหยิกแต่มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออมันเคี้ยวอะเห็นแล้ว
แต่ตัวนี้ก็ไม่ปล่อยได้ ปล่อยได้ ไม่ใช่
แต่ว่าแต่จมูกน่าจะแก้เพราะว่าจมูกมันจะมี
ฟันอีกละ
ระยะเวลาของมันอยู่อะค่ะว่า1
แต่ว่าทำ
ปี 3 ปี 4 ปีอะไรเงี้ย
อะไรก็ได้อ้อยอะไร นี่ไง ตัวนี้แหละตัว ที่สวยที่สุด ก็ติด ติดโปรเจคเตอร์หรอ เขาเรียกว่ามันอยู่อ๋อมันอยู่หลัง อะไร อ๋อที่ตัวเองบอกว่าอยู่หลังโปรเจคเตอร์
น่ารักอะทุกคนเขาไม่ใช่คนสวยนะเว้ยพี่ฟ้าไม่ใช่คนแบบเห็นแล้วเว้ยแบบออร่าความสวยไม่ใช่นะเว้ยแต่พอเขาดูแล้วรู้สึกว่า เป็นผู้หญิงที่แบบ
เมื่อคืนดูแค่โอเดชั่นแล้วก็หลับเลยคนชมเยอะมาก
ไม่รู้อะมัน เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มองแล้วไม่เบื่อแกก็จะไปปะ เออ
จอยแดง
ทุกคนตอนนี้
ชัด เพราะอะไร
งานเริ่มแล้วกับตอนนี้เวทีเริ่มยังหรือว่าแค่ไลฟ์สดแค่มาตอนต้นเอง
แต่มันเปิดไฟยาก
งาน มิสแกรนด์อุบลค่ะตอนนี้ในไลฟ์สดอะคืองานเริ่มแล้วใช่ไหมคะ เหมือนเด็กอะ
แต่ไฟที่เขาตั้งวางไว้ไฟในประตู แต่ห้องก็ร้อง
เห็นพวกคนบอกว่าเมื่อกี้ว่ามิสแกรนด์มาแล้ว
ระบอก
ถ้างั้นเดี๋ยวก่อนจะได้ลงไง อ๋อโอเคได้ลงแล้ว โอ้ย นี่กูมีลูกหรือมีอะไรสั่งไอ้บอกว่าไลฟ์สดไอ้กู ยังไม่มาพี่ฟ้า เพลงเฉยๆโอเค เสียดายไม่มีพี่ชามันอยู่ที่พีดีก็จ้างอ่ะทุกคนก็อยากจะให้มา คู่กันแล้วแหละแต่ว่าถ้าพีดีจ้างมันก็ต้องสองคนใช่ไหมล่ะ มันก็อยู่ที่พีดีเขาจ้างอ่ะอยากให้น้องทำงานร่วมกันนะอยากให้น้องไปคู่กันทุกจังหวัดแหละแต่มันก็อยู่ที่ การจ้างของแต่ละพีดีว่าเขาแบบได้คู่ได้เดี่ยวบางทีบางจังหวัดก็เอาน้องชาไปบางจังหวัดก็พี่ฟ้าบางจังหวัดก็เอาคู่อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่งานเขาก็จ้างเจ้าของอ่ะทุกคนก็จะฟีลว่าเราก็ ไม่ใช่ไม่อยากให้น้องมาร่วมกันนะมันก็อยู่ที่เขาก็จ้างอ่ะ น้องกลับพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เที่ยง เก่งก็รู้พี่ฟ้า ขนาดวันนี้ยังเซลเลยอ๋อนึกว่าอยู่บนแล้วตอนนี้พี่ขวัญเจอเขาที่สนามบินนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ฟ้าไปไฟนี้เหมือนกันอ้าวนึกว่าไปสนามบินเห็นนั่งไลฟ์สดอยู่อ้าวพี่ฟ้าหนูยังไม่ไปนะ ไลฟ์ช่องแกนทีวีค่ะ
หมายเลข1 พิกุล
ทุกคนพี่ขวัญไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายช่องแกนทีวี